ข้อต่อไปครับเขาบอกว่านำฮีเลียมหนึ่งโมเลกุลเอ้ยหนึ่งโมลหกสิบองศาเซลเซียสมาผสมกับนีออนสองโมลที่สามสิบองศาเซลเซียสจงหาอุณหภูมิของแก๊สผสมข้อนี้จะเห็นได้ว่าเป็นการเอาแก๊สเนี่ยมาผสมกันใช่ป่ะโดยจะเห็นได้ว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดคือเขาให้ฮีเลียมกับนีออนมาซึ่งสองซึ่งแก๊สสองชนิดเนี่ยจัดว่าเป็นแก๊สเฉื่อยใช่ไหมครับซึ่งมันไม่ทำปฏิกิริยากันตรงนี้สำคัญอ่ะจะได้ว่า U ก่อนใช่ไหมครับถ้ามันไม่มีการทำปฏิกิริยากัน U ก่อนก็เท่ากับ U หลังใช่ป่ะ U ก่อนคืออะไรครับ U ก่อนคือ U ของนีออนและ U ของฮีเลียมบวก U ของแก๊สผสมใช่ป่ะ U ของนีออนคือสามส่วนสอง N R T บวกด้วยสามส่วนสอง N R T จับมันเท่ากับสามส่วนสอง N R T สามส่วนสองครับตัดกันหมด R ครับตัดกันหมดเพราะเป็นค่าคงที่ดังนั้นจะได้สูตรว่า N หนึ่ง T หนึ่ง บวก N สอง T สอง ย่อมเท่ากับ N ผสม T ผสมโอเคอ่ะจะได้ความสัมพันธ์นี้และที่เหลือก็แค่แทนค่าใช่ไหมครับ N หนึ่ง คือถ้าให้หนึ่งเนี่ยคือฮีเลียมและสองคือนีออน N หนึ่ง คือหนึ่งครับ T หนึ่ง คือหกสิบองศาแต่ว่าเราควรจะเอาสองร้อยเจ็ดสิบสามมามาคูณไหมครับก็อ่าเอาเอาสองร้อยเจ็ดสิบสามมาบวกเพิ่มไหมข้อเนี้ยถ้าจะตอบเป็นองศาเซลเซียสเนี่ยอุณหภูมิผสมเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอาสองร้อยเจ็ดสิบสามมาบวกหกสิบนะครับเราสามารถแทนค่าไปได้เลยว่ามันคือหกสิบ บวกด้วย เอ็น สอง เอ็น สอง คือสองครับและ ที สอง คือสามสิบ N ผสมครับเนื่องจากมันเนื่องจากมันไม่ผสมกันจำนวนโมลผสมคือหนึ่งบวกสองใช่ป่ะคือสามและ T ผสมอ่าจะได้ว่าหนึ่งคูณด้วยหกสิบ บวกด้วยสามสิบคูณด้วยสองก็คือหกสิบเท่ากับ N ผสมคือสามคูณด้วย T ผสมหกสิบบวกหกสิบได้หนึ่งร้อยยี่สิบครับเอาสามเข้าไปหารแสดงว่า T ผสมครับเป็นสี่สิบองศาเซลเซียสหน่วยที่ได้ออกมาก็จะเป็นเซลเซียสเช่นกันข้อนี้ดอกจันเอาไว้ว่าการคิดอุณหภูมิผสม เมื่อแก๊ส ไม่ทำปฏิกิริยากัน สามารถแทน อุณหภูมิเนี่ยเป็นหน่วย องศาเซลเซียสได้ โอเคป่ะ แทนเป็นเซลเซียสได้ เพราะจะคำตอบเท่ากับเคลวิน และถ้าเราแทนเป็นเซลเซียสครับ หน่วยที่ได้ออกมาก็จะเป็นองศาเซลเซียสด้วย ข้อนี้ถ้าเราพิสูจน์นะ ก็ง่ายๆครับ จะได้ว่า n หนึ่งเนี่ย t หนึ่งเท่ากับ n หนึ่ง t หนึ่งบวก n สอง t สองเท่ากับ n ผสม t ผสมใช่ป่ะ ถ้าเราแทน t หนึ่งเนี่ยด้วยองศาเซลเซียส บวกด้วย t หนึ่ง เพื่อทำให้เป็นเคลวินเนี่ยครับ และ n และ t สองเนี่ย r t หนึ่งจะเป็นองศาเซลเซียสบวกสองร้อยเจ็ดสิบสามใช่ป่ะ t สองจะเป็นองศาเซลเซียสสอง บวกด้วยสองร้อยเจ็ดสิบสาม n ผสมก็จะเป็น n ผสมบวกด้วย t ผสม บวกด้วยสองร้อยเจ็ดสิบสาม เป็นองศาเซลเซียสผสมบวกด้วยสองร้อยเจ็ดสิบสามใช่ป่ะ แต่จะเห็นว่าอะไรครับ จะเห็นว่า n ผสมเนี่ยมันเท่ากับ n หนึ่งบวก n สอง ดังนั้นถ้าเรากระจายสองร้อยเจ็ดสิบสามเข้าไปครับ ก้อนทั้งหมดเนี่ย n หนึ่ง c หนึ่งบวก n หนึ่งคูณด้วยสองร้อยเจ็ดสิบสาม บวกด้วย n สอง c สอง บวกด้วย n สองคูณด้วยสองร้อยเจ็ดสิบสาม มันเท่ากับ n ผสมคือ n หนึ่งบวก n สอง คูณด้วย c บวกกับ n หนึ่งบวก n สองคูณด้วยสองร้อยเจ็ดสิบสาม จะเห็นได้ว่า ก้อนเนี้ยของสมการฝั่งขวาและก้อนเนี้ยบวกกันของสมการฝั่งซ้ายอ่ะ มันตัดกันได้พอดีใช่ป่ะ ดังนั้นการแทนเป็นเซลเซียสเนี่ยก็สามารถทำได้โอเคเป็นข้อยกเว้นของอุณหภูมิผสมเพราะคำตอบที่ได้จะตัดกันพอดี ถ้าเราแทนเซลเซียสครับคำตอบจะออกมาเป็นเซลเซียสถ้าเราแทนเคลวินคำตอบก็จะออกมาเป็นเคลวินแต่ข้อนี้เลขเซลเซียสสวยกว่าเยอะเลยใช่ป่ะก็แทนเป็นเซลเซียสดีกว่าข้อนี้ตอบ T ผสมครับเป็นสี่สิบองศาเซลเซียส